มาค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปทานอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะ บรรยากาศดีมากเลย อันนี้ชื่อร้านบ้านระเบียงน้ำนะคะ อยู่ถนนสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี วิวร้านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ริมแม่น้ำเลย สดชื่นมาก พอจอดรถแล้วเราก็เดินเข้ามาได้เลยนะคะ ปกติเนี่ยโซนตรงเนี้ยคนจะรอคิวกันเยอะมากเลยนะ นี่เราจองล่วงหน้ามาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะ เพื่อที่จะมาทานวันศุกร์ ทางเข้าร้านอาหารร่มรื่นมาก เขาจัดแต่งได้สวยเลยนะ ต้นไม้เยอะดี เมนูอาหารก็หลากหลายเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารไทยนะ มีเยอะมาก ราคาก็อยู่ที่ 100 200 300อะนะคะ ราคาก็ไม่แพงพอรับได้ วันนี้เราจะสั่งก็ค่อนข้างหลายอย่างอยู่ เริ่มด้วยอันนี้เลยนะคะปลาช่อนลุยสวน รสชาติก็จัดจ้านอยู่นะคะ อันนี้เป็นผัดฉ่าทะเล ส่วนอันนี้เป็นโป๊ะแตก อันนี้ปลาหมึกเผาเด็ดมาก 160 บาทเองเธอ อันนี้เป็นต้มยำทะเลน้ำข้นนะคะ รสชาติเข้มข้นเลยทีเดียว ส่วนอันนี้เป็นปลากระพงทอดน้ำราดน้ำยำมะม่วงนะ ลืมตอนแรกนึกว่าทอดน้ำปลาไม่ใช่ ราดไปเลยจ้า ส่วนอันนี้กุ้งแช่น้ำปลานะคะ อันนี้เราว่าเขาใช้กุ้งตัวใหญ่ไปมันเลยออกเหนียวนิดนึง ส่วนนี้เป็นเนื้อปูก้อนผัดผงกะหรี่นะคะ อันนี้เป็นเทมปุระกุ้งผักรวม ทานเล่นได้ บรรยากาศเขาก็จะตกแต่งแบบไทยๆนะคะ ร่มรื่นมาก แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย ถ้าว่างๆเสาร์อาทิตย์นี้ลองพาครอบครัวพาคนรักไปทานกันดูนะ แล้วจะประทับใจค่ะ